นมจริงอะ
ไม่รู้พอปะ พอปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มาพบกับช่อง Starwin Narkthongpet นะครับผม
ครัวไม่เตี๊ยมวันนี้ครัวไม่เตี๊ยม
มา
ครับผม
อย่างแรก
เพราะว่าไม่มีคลิป spare เหลือแล้ว <laughs> วันนี้คือเราถ่ายที่บ้านตาเน
บ้านเนครับ
เออ
บ้านตาเน
เป็น
แล้วตอนนี้ตาเนก็ถือกล้องให้เราอยู่อ่ะ
เออสุดยอด
มึงใช้เจ้าของบ้าน
เศรษฐีใจบุญคนนี้คือผมสั่งเครื่องทำนี่มา
ของจริง
มา โอ้เครื่องเบลเลอร์เลย มา
มันเป็นเครื่องอบขนมปัง
อืม
ก็คือเททุกอย่างเข้าไปแล้วกดเป็นขนมปังเลย
อันนี้คู่มือไม่ต้องไม่อ่าน
ไม่อ่าน
คิดดีๆ
ออกไปเลย
ไม่มีขนมปังกินกันฟรีแล้ว
เออ
ปั๊มเฮาไม่ยอมเข้าผมสักที
ขออ่านนะกูมั่วก่อน ได้
เฮ้ยหน้ามันโกรธนะ <laughs> คือวันเนี้ย ขนมปังปกติมันก็จะผิดรูปแบบ
อ่า
เพื่อนๆเราหิว เราจะสับเนื้อลงไปด้วยนี่เป็นไทยวากิว คือที่ผมเห็นผมแบบลง story มืดๆอ่ะคือไม่ใช่บ้านผมนะ
บ้านนี้
บ้านนี่
เออบ้านไอคนนี้เลย
บ้านตาเนไม่กูใช้เสร็จปุ๊บกินเสร็จกลับบ้าน
อ้าวต้อง
มาล้าง
แน่นอน
คนดี
เศรษฐีใจบุญ
เสร็จเลย
นมจริงอะ
ไม่รู้พอป่ะ พอป่ะ อ้าวพ่นอีกเต็มเลยคราวเนี้ย
แน่ แม่
ไอ้แบงค์กดอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่กูกดตรงนี้ให้มันล้างไงล้างมันก็หมุนตลอด
มึงทำอะไร
โอเคเดี๋ยวไปรอ10 นาที
โอเค
เรามาสับเนื้อต่อตูนี่อยู่ตรงข้ามบ้านมันนะเยื้องๆสองหลังมึงว่าเราครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
นี่เอาจริงๆแค่นี้ก็พอแล้วแหละ เยอะกูไม่ต้องเยอะหรอกแค่นี้เอาตรงมันๆหยุดนิ้ว
ไม่มันจะได้รู้ไงว่าตรงไหนแล้วเนี่ย
อ๋อ เก็บ
ไม่ย่าง
ไว้กินย่างเลย
เอาย่างเลย
กิน
ย่างเลย
เออ เผื่ออันนี้กินไม่ได้ไงขนมปัง
เออใช่
กินเนื้อแทน
ใช่
อันนี้ย่างเราสเต็กมาทำกันเยอะวะ
เออ
เอามาสับ
คือแม่มันอาจจะเกิดเมนูใหม่
ใช่มันเปิดประเดิม
ใช่เพราะว่า
ขนมปังเนื้อที่แรกในโลก
คือ <laughs> ยังไม่เคยเห็นคนทำมีแต่ยัดไส้
เออ
เออ
อันนี้เราจะยัดลงไปขนมปัง
เนื้อแป้งเลย
ผสมไปเลย
เป็นเนื้อแป้งเราจะปล่อยแบงค์สับ
แป้ง
กล้องตามมากล้องตามมา
ไปเลยอันนั้นแหละดี
แก๊สก่อนเราเปิดแก๊สก่อน
รู้ได้ไงเนี่ย
มาทุกวัน
อ๋อเป็นบ้านมาแล้วอ่ะ
คือตอนนี้มันมีน้ำอยู่
เราจะมา
เราต้อง
ซับ
ครับบอกเพื่อถ้าเราใส่กระทะแบบมีน้ำอ่ะมันจะไม่กรอบผิวมันจะไม่กรอบ
อืม อ่า
เดี๋ยวเราจะให้เต้ทอดเพราะว่าผมมาทอดเยอะแล้ว
อืม
ต้องสอนเต้ว่าต้องรอน้ำมันเดือดก่อน
อ่า
พอน้ำมันเดือดมากๆเลยแล้วลง
อ่า
เราไม่ต้องพลิกเนื้อ
อ่า
เพื่อที่จะให้ผิวมันหนักกรอบเต้ชอบถามว่าแบบซื้อเนื้อที่ไหนใช่ไหมอันนี้เราสอนเต้ทำ
เออ มาลงเลยนะฟังเสียงมาใกล้ๆมา
ลงเลย ตอนนี้เราก็จะให้คนดูแบบ ASMR ตอนนี้เต้กำลังจะ
จะพลิกเนื้อครับผม ดูนะฟังเสียงครับผม โอ้โห
คือถ้าเราไม่ซับน้ำมันออกสีจะไม่เป็นแบบนี้มึงว่าข้างในสีชมพูยัง
ตอนนี้เหรอ คือมันจะมีวิธีกดใช่ไหม
ยากคือถ้ามีหนึ่งเคล็ดลับให้
อ่ะ
สมมุติว่าถ้ากลัวมันสุกเกินไปหรือว่าเราไม่ชัวร์แล้วอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
ถ้ามันสุกแล้วอ่ะมันทำให้ดิบไม่ได้แต่ถ้ามันดิบอ่ะเราค่อยเอาลง
อ่ะ
ทำมันสุกให้ได้
ไปทำให้มันมีความร้อนได้
อีกรอบอ่า
ทีเนี้ยอย่างเงี้ยปุ๊บอ่ะ
อ่า
ความร้อนอ่ะจะมีแค่ในตัวเนื้อเองแล้ว
อืมอืม
มันมีแต่ลดลง
อืม
ฉะนั้นเราเอาฝาครอบ
1 นาทีอบไว้
ปั๊บ คราวนี้
ความร้อน
มันก็จะไม่สุกไปมากกว่านี้แล้ว
อืม
มีแต่แบบจะค่อยๆชมพูคือถ้าไม่ชัวร์อบไปอย่างเงี้ยสัก5
อืม
นาทีเลย
5
อืม
แล้วค่อย
นาทีเลย
โอเค
อันนี้คือเคล็ดลับ
เฮ้ยสุดยอด
แต่กูกินได้จริงๆกูกินมาแล้ว
สมมุติว่าถ้าทำสีมีเดียมแรไม่เป็น
โอ้โห
ร้อนมาเอาไว้นอกดีกว่า
ไป
ครับก็หลังจากที่เราเช็ดเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้ว
มา
นี่มึงเช็ดแล้วนะ
เสร็จแล้ว
อ๋อเช็ดแล้วมาเริ่มเลย
มึงกด
อย่างแรกคือต้องใส่อะไร
นมน้ำเปล่า
นม
เอานมก่อนนม
ไม่นมไข่
ไม่ละนมเยอะขนาดไหนวะ
นมไข่เนยเฮ้ยใส่เนยด้วย
กูกะให้
ใส่ไปเถอะ
ตามความรู้สึก
ไม่ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย
เฮ้ยสูตรที่อะไร
เออ
อะไร
มันต้องขนาดไหนวะพอไหม
ไม่จำเป็นยิ่งใส่เยอะยิ่งมันยิ่งหอม
ในขออ่านขอฝึกภาษาหน่อย
ยิ่งมันฮะเรา
ยิ่งมันยิ่งหอม
กินขนมปังเราชอบมัน
เออยิ่งมันยิ่งหอม
อันนี้ซุปเปอร์เนย
ซุปเปอร์เนย
35 กรัม
30 กรัมไป 35ไปเลย
อะไรอ่ะไม่เข้าใจ
อุ้ยงงอ่ะกูว่าเกินนะที่ผ่าน
อันนี้คือ100 กรัม
อ่า
50ไปเลย
อ่า
โอ้โหสูง
เป็นสูตร extra butter
เอ อ ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย
นี่เอาไปโดนไฟก่อนมันจะได้ตัดง่ายๆเอาไปโดนไฟก่อนจะได้ตัดง่ายๆโอ้มึงเผื่อ
นิ้วนิ้วนิ้ว
วิธีตัดเนยที่ถูกต้องนะฮะ ถูกต้องหรือเปล่าวะ
ถูกแล้ว
ถูกนะ เนี่ยแก๊สทั้งนั้นเลยตรงมีดมึงอะพอแล้วซุง
คืนนี้คือมึงจะลนไฟให้มีดมึง
ไป ร้อน
มาเร็ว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 จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม่ทำได้หรือเปล่า
ฟืบ จำได้หรือเปล่าแต่แต่แต แต่แต่แต่
โอ๊ย
ระวังมือมึงอะมือมึงอะ
อ่ะอันนี้ไปเวฟอันนี้ไปเวฟ
อันนี้ 30พอดี 30 น้ำเปล่าด้วยไหม
เออไปเวฟ น้ำตาลกับเกลือใส่ไปเลย
เฮ้ยนั่นกี่กรัมนะ
9
9
เอออ่ะเกลือ
เกลือ
เกินน้อย โอ้โหบิดกันอย่างนี้เลย
อันนี้นะเพื่อน นี่กี่กรัมมึงใส่ไปกี่กรัมเนี่ย
บิดกันอย่างนี้เลยเหรอ
8 9 10ก็คิดดิทีละกรัม10 ปิดก็ 10 กรัม
10 ปิด ไม่ 10 ปิด 10ปิด
11 กรัม
พอ11 ปิด
โอเค
คาหล่น
คาหล่นขนละเยอะ
อันนี้คืออะไรอะ
แป้งไงถ้วยหนึ่งเลย
เต็มถ้วยไปเลย1ถ้วยอย่างละ1ถ้วยคนอื่นเขาจะได้เผื่อทำตามได้ไงใหญ่เหมือนกันนะ
ไม่ค่อยร้อนตอนนี้เราจะเทเนยลบเนย
มึงจะเนยมึงจะเท
เลย
เทเนยเทเนย
เพื่อนมึงลงไปแล้ว ว้าวโอ้โหสีน่ากินมาก
ว้าว
สุดยอดไม่ตบดิ
โอ้โหมันจะลงไหมเนี่ยเลย
กูว่านะ
เปิดเทแม่งเลยจบ
เออทีเดียว
เอามือ
ยี
แบบซอเบต์
เออโอ้ยละเอียดเลยอะ
ก็เอามือลงไปงักงักงักไหม
ไม่ต้องหรอก
สักหน่อยไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยเติมแป้งมึงลงไปงอกๆหน่อยแล้วก็ค่อยเติมแป้ง
ยีสต์มันน้อย
ไม่คือประเด็นนะให้กูยกเงี้ยมึงจะซื้อเครื่องมาทำเหี้ยอะไรฮะ
เออได้แหละได้ละ
อ่ะปิด
เครื่องมันจะร้อนไหมวะ
นี่แหละตอนยากอยู่อย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวนะพูดเถอะกัน
เดี๋ยวนะ คือตอนเนี้ยเราไม่รู้ภาษาเราก็ต้องเอา Google Translate แปล
เฮ้ย
เนี่ยอันนี้ภาษาอะไรกูยังไม่รู้เลย
ภาษาจีนชัวร์จีนกลาง
จีน ถ่ายรูปเฮ้ยนี่มาดู
อ๋อ
อ๋อ
ดิ
เออ
มาแล้ว
นั่นแหละ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
1 Standard Base 2เบอร์6
อ่ะโอเคเบอร์หกเบอร์หกกดไปเลยเบอร์หก
กดไม่ไปว่ะ เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยว
กดไงวะกดหนึ่งครั้ง
นั่นไงนั่นไง
5 6
โอเคหกแล้ว
ตอนนี้เบอร์6เบอร์6มันคือ milk bread
เออ
ขนมปังนม
แล้วอันเนี้ยคือตอนผมซื้อเขาบอกว่ามันสามารถเลือกสีได้
อืมสีของขนมปัง
กลางไว้ก่อนกลางไว้ก่อน
คือเนี้ย ถ้าให้เดาก็อ่อนกลางเข้ม
อ่อน อ่อน
เออสีน้ำเงินไหมมีสีน้ำเงินไหม
ชุ
อะไรเนี่ย
อันนี้ว่าชูตีเหลิ
เอากลางนะ
เออกดไปเลยเอา
นชูตีเหลิน
ชูตีเหลินเอาตี
ชูตีเหลินเราตีเอาตีเราสายตีตี
ชอบตี คือตอนนี้เราก็แค่รอให้มันเสร็จ
โอเค
ประมาณชั่วโมง คือตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีเดียมแรพอดีเราใช้ความร้อนให้มันซึมเข้าไปตรงกลางให้มันคุกตัวเอง
เฮ้ย
สวย สวย
เห็นปะ
เฮ้ย
สวยมาก
เห็นปะ
สวย
อันเนี้ยคือข้อดีของการที่ให้มันมาสุกเองข้างนอกดูนะอันนี้คือข้อดี
อืม
เนี่ยเห็นปะ
ว้าว
อ่า
คือมันจะ
ความชุ่มชื้นยังอยู่
ความชุ่มชื้นยังอยู่มันจะไม่โดนความร้อนเอาออกไป
อืม
ผมน่ะชอบเนื้อจริงๆนี่คือ น้ำมัน
Very good. Truffle, black truffle.
อันน่า
ไปลองซื้อได้เอาเนื้อจุ่มอร่อยดี
อร่อย
ปัดเกลือหน่อยแล้วก็ปัดทัฟเฟิล
โอ้โหกลิ่นตุ๊บ
กลิ่นนี้มาเลยปะ
โอเคก็เดี๋ยวเราเจอกันตอนขนมปังว่ามันจะดีหรือไม่ดีครับ
สุกไหม
เอาเลย
ทำไรอ่ะ
ซุงทำอะไรอ่ะ
ทอดไข่ หิว
นี่มึงไข่นกกระทาหรือไข่พิการทำไมไข่ขาวเยอะเนี่ย
มันเหลือไงเมื่อกี้ เราจะไม่ทิ้งวัตถุดิบ
เออ ใช่ไหม
เราจะไม่สิ้นเปลือง
ได้กินอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
โอ้ยเยี่ยมร้อนโอเคก็เดี๋ยวรอกันตอนขนมปังสุก
แอปเปิลแอปเปิล อุ้ยเขียงอันนี้สุก
ตอนนี้เราจะให้ดู process ของแป้งมันเริ่มเป็นก้อนแล้วตอนแรกมันกระจายเละๆแต่ตอนนี้มันเริ่มเป็น ลูกๆแล้วเห็นไหมเห็นแหละเนี่ยเห็นไหม
ไฟอยู่ไหน
มันเริ่มเป็นก้อนแล้วก็พอเป็นก้อนเสร็จรู้สึกว่าอันต่อไปมันน่าจะเป็นอุ่น การอุ่น
เด้
ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีโอเค
กูเลย
ตอนนี้เหลืออีก1 นาทีเนี่ยมาดู
มาเรามากั้นหายใจรอเนี่ย
คือรอจะหลับอยู่แล้วเนี่ย
นะมีเลข1อยู่
คือจริงๆกูพร้อมนานแล้วเนี่ยกูเตรียม
คือตอนเนี้ย
ไม่มีใครเห็น
กลิ่น
เสร็จแล้ว
คิดว่าเป็นขนมปังนะ
เป็น
พร้อมกันนะ
เออมาก็มาดูก็มาดู
กลิ่นอะไรวะ
1 2 3
ว้า
แบบจะเฮือบอะ โอเค
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหนวัตกรรมใหม่
เฮ้ยเป็นขนมปังจริงนะเนี่ย
ประมาณ3 ชั่วโมงนะเหมือนเต้าหู้
ให้ฟังเสียงนะ
โอ้โหแน่น
อร่อย
แน่นอันนี้คือไม่กักสเปค
อร่อย ดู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 นะครับผมเอาแหวกแหวกโชว์แหวกโชว์
มา
ดูนะ
ดูดูดูพร้อมกันดู
1 2 3
อะไรครับเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
ทำไมกลิ่นมันเหม็นเปรี้ยวอ่ะ
ชิมได้ป่ะชิมได้ป่ะอย่าไปหยองไง
เออว่ะ เอ้
มา
อ่ะ
1 2 3
สองครับเออ ทำไมแย่ เดี๋ยวไม่กินแค่นั้นแหละ ขายก็ได้
โอ้ยอร่อย
อร่อยเนาะ
เดี๋ยวนะ ขอลองอีก
จืด
จืดเลย
น้ำตาลไม่มีแต่นี่เหมือน
อ๋อ
texture เหมือนเค้กกล้วยหอม
อืมใช่
เนี่ยให้ดูมาดูใกล้ๆมา นี่มันเป็นแบบนี้
มันจะร่วนๆอ่ะบอกไม่ถูก
ใช่มันคือ
นะประสบการณ์
อืม
ใช่ อย่างที่บอกครับการทำอาหารก็เหมือนศิลปะ
ไม่เป็นผิดไม่
ไม่มีผิดไม่มี
ไม่
ถูก
ถูกใช่
ทำไม่เป็นเหมือนกันก็เห็นว่ามันเป็นเครื่องก็เลยเอามาลองดู
ใช่ ปลาบ้านมึงเราไม่ทิ้งปลาบ้านมึงไง
หมอปลา
ปลาแรดอะไรพวกนั้น
งูไปปลาบ้านกูแต่แม่กูด่าเลย
ปลา
โอเคครับก็จบคลิปเจอกันคลิปหน้าครับอันนี้
ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับเดี๋ยวพวกผมรีบไปเซ็นสัญญากันก่อนนะฮะ
ครัวไม่เตรียม ไม่ต้องขอบคุณ Sponsor ตาเน
สุดยอด
เศรษฐีเศรษฐี
ล้างด้วยนะ
เศรษฐีใจบุญ
ล้างด้วยนะ
ไม่
เสียงมันนิ่มๆ
เดี๋ยวคือตาเนจะรับต่อกินให้หมดเดี๋ยวตั้งกล้อง
เดี๋ยวเราไป สตู
โอเค
เดี๋ยวเราตั้งกล้องมาดูว่าตาเน
ว่า จริงหรือเปล่า
ล้างเป็นด้วย เดี๋ยวคนดูไม่เชื่อแบบว่า
เออ
บ้านไม่จริงอ่ะ
เดี๋ยวแบบทำจริงหรือเปล่า
หน้ามันไปแล้วตอนเนี้ยหน้ามัน
อร่อย
บ้านมันไงบ้านมันเราก็ทำเราก็ไปนั่งเล่นเกม
เอาแน่นอนเดี๋ยวตั้งกล้องโชว์
แล้วก็ตั้งกล้องแล้วก็
ตั้งกล้องโชว์
ตั้งกล้องแล้วก็ทำแลบเนทำความสะอาด เฮ้ยมึงกินเยอะแล้วนะ
มันแดกจริงที่มึงถุยไป แดกกินแล้ว
เนี่ยเยอะ
ทำไมแย่
เราก็ไปนั่งเล่นเกม
เอาแน่นอนเดี๋ยวตั้งกล้องโชว์
ตั้งกล้อง
กูก็ว่าทำไมนุ่มจัง
กูน่าจะให้มึงกลืนก่อน
ไม่นึกว่าใส่นมเยอะ
ฝากไปกินฝากไปกิน
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
เฮ้ยกดไลค์
แล้วก็ดูดีๆนะจะกินอะไรดูดีๆโอเคเจอกัน
อันนี้คือครัวไม่เตี๊ยมครับ บ๊ายบาย
บาย
ตอนนี้คือเที่ยงคืนครึ่งฮะอันนี้คือตานี ถือไม้กวาดตานีถือไม้กวาดไง สุดยอดฮะตาเนนี่สุดยอดเอ้ยไงเก็บปุ้งเก็บปลั๊กนี่
ปิดคลิปใหม่ปิดคลิปใหม่
ไปกินอันนั้นเก็บตลอดเลย
อันนี้ปิดนี้เลย ปิดแล้ว
เนชูนิ้วโป้งนะ
เออนิ้วโป้
เนตาเนชูนิ้วโป้งให้ดู โอเคก็เจอกันครับ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยครับบ๊ายบาย
ทำตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งอ่ะนี่นะ น่ารักน่ารักน่ารักให้ mini heart เจอกันครับ บ๊ายบาย